มาดู อสมการตัวแปรเดียวนะ อสมการตัวแปรเดียวของเราก็คือตัวแปร x นั่นแหละนะคะ แต่ทีนี้เดี๋ยว ครูจะแยกเป็น 2 คลิปนะ ก็คือคลิปแรกเนี่ยเป็นสมการดีกรี1นะดีกรี1ก็คือ x กำลัง1แก้ยังไงก็มีวิธีแก้ ทีนี้ อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นดีกรี2ดีกรี3เป็นต้นไปนะทีนี้มาดูสมการดีกรี1ก่อน เขาบอกว่าการแก้อสมการนะ ครูบอกว่าอย่างนี้ละกัน ก็คือเวลานักเรียนแก้ สมการที่มีดีกรี1เนี่ยนะ ก็คือพยายามทำให้อยู่ในรูปของ x เท่า x มากกว่าเลขอะไรอย่างเงี้ย x มากกว่า3ก็คือตอบ มากกว่า3ก็คือเลขอะไรที่มากกว่า3ก็เป็นคำตอบหมดนึกออกไหมก็เนี่ยจัดให้เป็น x มากกว่าอะไร x น้อยกว่าอะไรเนี่ยจัดให้อยู่ในรูป x ตัวเดียวแบบนี้ลูกนึกออกไหม นะเนี่ย x ตัวนี้ก็ x มากกว่า10อะไรอย่างเงี้ยนะก็คือให้ x อยู่ฝั่งซ้ายเลขอยู่ฝั่งขวาแล้วก็อ่านต่อนึกออกไหมฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องทำเป็นอย่างแรกเลยคือ ให้ x มาอยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็ย้ายเลขไปอีกฝั่งหนึ่งนึกออกไหมจริงๆ ตัวแปรอยู่ฝั่งขวาก็ได้แต่ว่านักเรียนต้องอ่านกลับนะเดี๋ยวมันจะมีตัวในตัวอย่างนะทีนี้ดูตัวนี้ก่อน ทำทุกอย่างเหมือนสมการหมดเลยนะยกเว้นฟังนะฟังให้ดีนะ นั่นขีดเส้นใต้ตรงนี้นะเขาบอกว่า นี่ไฮไลท์ตรงนี้ การย้ายข้าง ถ้าย้ายด้วยเลขลบ ไปคูณหรือไปหารนะหรือจากหารไปคูณก็แล้วแต่ย้ายตัวที่ติดลบ จะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายจากมากกว่าเป็นน้อยกว่า จากมากกว่าเท่ากับเป็นน้อยกว่าเท่ากับหรือสลับกันนะมันจะคู่กันนี้น้อยกว่ามากกว่าก็สลับกันไปมา มากกว่าเท่ากับกับน้อยกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับตัวนี้ก็สลับกันไปตัวอย่างเช่นอะไร ก็คือถ้าเรียนย้ายไปบวกหรือย้ายไปลบเนี่ยไม่มีปัญหาเลยแต่เวลาย้ายไปคูณ หรือย้ายไปหารเนี่ยต้องเช็คว่าตัวที่เราย้ายเนี่ยติดลบไหม ถ้าตัวที่เราย้ายติดลบเนี่ยนักเรียนต้องกลับเครื่องหมายอ่ะตัวอย่างเช่นตัวนี้ ตอนแรกเนี่ย x มากกว่า3อยู่ๆนักเรียนคูณใครเข้าไปดูดิ เนี่ยนักเรียนคูณลบ2แล้วคูณด้วยตัวที่ติดลบฉะนั้นจากมากกว่าก็จะกลายเป็น น้อยกว่านี่ให้ดูตัวอย่างเฉยๆอ่ะดูอย่างตัวนี้ลบ 3x น้อยกว่า6นักเรียนอยากให้เหลือ x เดียวนักเรียนทำไง ย้ายลบ3ตัวนี้ทำอะไรอยู่ คูณอยู่ย้ายไปทำไมหาร ย้ายไปหารหรือย้ายไปคูณเนี่ยต้องระวังตัวที่เราย้ายตัวนี้ติดลบเห็นไหมลูก หนูต้องกลับเครื่องหมายโอเคไหมนะดูตัวนี้ ลบตัวนี้อยู่กับ x ก็ได้หรืออยู่กับ2ก็ได้นะ ในที่นี้เนี่ยเขาให้อยู่กับข้างล่างก็คือเป็นลบ2ย้ายขึ้นไปคูณเห็นไหมย้ายไปคูณย้ายไปหารเนี่ยต้องระวัง อันนี้เราย้ายตัวที่ติดลบเห็นไหมฉะนั้นครูเปลี่ยนจากน้อยกว่าเท่ากับเป็นมากกว่าเท่ากับตัวนี้ หนูเข้าใจไหม แต่ดูนี่ แต่ดูนี้ดูตัวนี้แล้วกันดูนี้ อันนี้ลบ2เนี่ยหนูอยากให้เหลือ x เดียวหนูทำไง หนูย้ายไปบวกย้ายไปบวกนี่มีปัญหาไหม ไม่มีปัญหาหนูย้ายไปบวกย้ายไปลบก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าย้ายไปคูณย้ายไปหารเนี่ยหนูต้องระวังนะดูตัวอย่างข้อนี้ อย่างข้อนี้ 2x บวก3มากกว่าเท่ากับ 4x ลบ5อันดับแรกหนูทำไงคะ ย้าย x มาอยู่ซ้ายมือถูกไหม นี่บวกอยู่ก็ย้ายไปลบ นี่บวกอยู่ก็ย้ายมาลบต้องเปลี่ยนเครื่องหมายอะไรไหม ไม่ต้องนะ ย้ายไปบวกย้ายไปลบนี่หนูไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายอะไรเลยนะอ่ะต่อมา 2x ลบ 4x นี่บวกอยู่ ลบก็เหลือลบ 2x ลบ5ลบ3ก็เป็นลบ8นะจากนั้นหนูทำไงต่อ ย้ายลบ2ตัวนี้ไปทำไม คูณอยู่ย้ายไปลบเอ้ยย้ายไปหารโทษคูณอยู่ย้ายไปหารแต่หนูคูณย้ายตัวที่ติดลบไปหารหนูต้องทำไมคะ เปลี่ยนเครื่องหมายหนูเห็นไหมนะแล้วย้ายไปหารเนี่ยจากลบ2ไม่ใช่กลายไปเป็นบวก2นะก็ยังเป็นลบ2อยู่แต่ย้ายไปหารเข้าใจไหม ฉะนั้นลบ8หารลบ2นี่ได้4 x น้อยกว่าเท่ากับลบ4ก็คือ x น้อยกว่าเท่ากับลบ4คือตรงไหน เอ้ยน้อยกว่าเท่ากับ4 4อยู่นี่น้อยกว่าเท่ากับนี่แค่นี้ ก็คือลบ infinity ถึง4โอเคไหมนะอ่ะ เขาบอกว่าในกรณีอย่างข้อนี้ หนูต้องย้าย x ไปอยู่ทางซ้ายนะนี่ทำอะไรอยู่ บวกอยู่ย้ายไปลบปรากฏว่า x ลบย้ายไปลบนี่ไม่มีปัญหาไม่ต้องเปลี่ยนนะ x ลบ x ก็หมดปรากฏว่าพอหมดเนี่ยเหลือแค่อะไร เหลือลบ5น้อยกว่าลบ3เพราะฉะนั้นหนูต้องพิจารณาเลขตรงนี้ว่าจริงหรือไม่จริง ลบ5นี่น้อยกว่าลบ3จริงเพราะฉะนั้นเวลาตอบเนี่ยหนูตอบจำนวนจริงเลยลบตี้ถึงตี้เนี่ย หรือตอบจำนวนจริงก็ได้ก็คือเป็นเลขอะไรก็ได้ นึกออกไหม นะ อ่ะอย่างข้อนี้ ลบ2หนูย้ายไปบวกพอย้ายไปบวกเนี่ยมันตัดกับลบ 2x ตรงนี้ เหลือเลข4มากกว่า4มากกว่า5ไหม4ไม่จริงถ้าไม่จริงนี้ตอบเซตว่างหรือไม่มีคำตอบโอเคไหม นะอ่ะ ไปต่อ อ่ะ ต่อมาถ้าเป็นแบบนี้ล่ะทำยังไงดู เมื่อกี้ ดูตรงนี้ อ่ะ ครูให้ดูตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวดูนี่นะ ถ้าสมมุติว่าหนูมี ดูนี่นะ x อยู่ระหว่าง นี่อย่างนี้หนูอ่านออกไหม x อยู่ระหว่าง5ถึง9อย่างเงี้ย อ่านออกใช่ไหม x อยู่ระหว่าง5ถึง9 x มีค่าตั้งแต่5ถึงเลข9ก็คือ5อยู่นี่9อยู่นี่ก็คือตั้งแต่5ถึง9อะไรอย่างเงี้ยหนูมองออกใช่ไหม ก็คือถ้าตรงกลางเป็น x ตัวเดียวเนี่ยเราอ่านออกทันที แต่พอดูสมการเราข้อนี้ เห็นไหม น้อยกว่าอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม x เธอเพ่นพ่านอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวา สิ่งที่ต้องทำก็คือ กำจัดตรงนี้ออกนะ มันบวก 2x งั้นเราลบ 2x ตลอดทั้งอสมการเห็นไหม ครูก็ลบ 2x ครูลบ 2x ครูลบ 2x ปรากฏว่าตรงนี้หมดนะหมด หมด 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 นะลบ x ลบ 2x ก็ได้ลบ 3x ใช่ไหมเหลือฝั่งซ้ายคือลบ4ฝั่งขวาคือ14ตรงนี้ จากนั้นหนูทำไง อยากให้เหลือ x เดียวกำจัดใครก่อน 2 ตัวนี้ 2 ตัวนี้บวกอยู่หนูลบ2ทั้งหมดเลยทั้งอสมการตลอด ก็ลบ2ลบ2ลบ2พอหนูลบ2ปุ๊บตัวนี้ได้ลบ6ตรงนี้ก็หมดเหลือแค่ลบ 3x แล้วใช่ไหมตัวนี้ก็เหลือ12จากนั้นหนูอยากกำจัดลบ3ลบ3นี่ทำอะไรอยู่ คูณอยู่หนูต้องทำไง หารด้วยอะไร หารด้วยลบ3นะมันถึงจะเหลือ x อย่างเดียวพอหนูหารด้วยลบ3หารด้วยตัวที่ติดลบเป็นไงคะลูก กลับเครื่องหมายทันทีหนูเห็นไหมกลับทั้งคู่เลยนะ เข้าใจไหม นะหารด้วยลบ3หารด้วยลบ3หารด้วยลบ3ตัวนี้ พอหารด้วยลบ3เหลือ x ตัวเดียว อันนี้ได้2อันนี้ได้ลบ4ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้อ่านไม่ออกนะหนูจะต้องให้เครื่องหมายในชี้มาทางนี้เท่านั้นฉะนั้นหนูต้องกลับให้4มาอยู่ตรงนี้ แล้ว2ไปอยู่ฝั่งนู้น x อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมเข้าใจไหม ก็เป็น x ชี้ไปทางลบ4แล้วก็2ตัวนี้อ๋อครู x อยู่ระหว่างลบ4ถึง2จบเลย เข้าใจไหมเนี่ยลบ4ถึง2นะอ่ะเดี๋ยวมาดู ข้อที่1ตัวนี้ ข้อที่1อันนี้ทำยังไง อยากให้ x อยู่ตรงกลางใช่ไหมงั้นหนูทำไงคะ บวก1เพราะอีนี่ลบ1บวก1ออกบวก1บวก1ก็จะกลายเป็น ตรงกลางเหลือ 2x นะตรงกลางเหลือ 2x ซ้ายล่ะ เหลืออะไรซ้าย บวก1ก็เหลือลบ2อันนี้บวก1ก็กลายเป็น4โอ้ยไม่มีเท่ากับ ใช่ไหม จากนั้นหนูเหลือ 2x อยากให้เหลือ x เดียวทำไง ก็ หาร2ถูกไหม หาร2ก็จะกลายเป็น 2x หาร2หาร2หาร2ไม่ต้องกลับเครื่องหมายนะ ก็จะกลายเป็นลบ1น้อยกว่า x น้อยกว่าอะไรลูก แล้วก็ x น้อยกว่า2น้อยกว่าเท่ากับ2เพราะฉะนั้นหนูจะได้คำตอบคือ x อยู่ในเปิดลบ1ถึง2ปิด ถูกไหม ก็คืออะไร ลบ1ถึง2ลบ1ไม่เอาแต่2เอาทำไม2เอาเพราะมีเท่ากับ เข้าใจไหม ตรงนี้ นะอ่ะลองดูข้อที่2สิ หนูอยากให้เหลือ x เดียวหนูทำไง เห็นไหมว่า1เนี่ยมันลบกับก้อนนี้อยู่ถูกไหม งั้นครูกำจัดใครก่อนดี1ตัวนี้ออกก่อนใช่ไหม1ตัวนี้ทำอะไรอยู่ บวกอยู่งั้นครูทำไง ลบออกโอเคไหม งั้นครูจะกลายเป็นลบ1ลบ1ลบ1นี่ของเดิมนะ ครูลบ1นะกลายเป็นลบ1ลบ1น้อยกว่าเท่ากับ1ลบ วงเล็บ4บวกอะไรฮะ 2x ส่วน3แล้วครูลบ1แล้วก็3ลบ1ได้ ลบ2น้อยกว่าเท่ากับ ตรงนี้หมดเนาะ เหลือลบ4บวก 2x ส่วน3 2ถูกไหม จากนั้นหนูทำไง
โกโก้มันแพงเลย
จากนั้นหนูทำไง หนูมีลบอยู่ตรงนี้หนูทำไงดี
มีแต่ศูนย์สิ
คูณลบ ใช่ไหมคูณลบทั้งอสมการพอหนูคูณลบเป็นไงฮะ คูณด้วยลบต้องทำไม คูณด้วยลบ1ตลอด
ซ่าแล้วใส่ดึงยังนั่นน่ะ
คูณลบ1พอคูณลบ1เป็นไงฮะ กลับเครื่องหมายเพราะเราคูณด้วยตัวที่ติดลบถูกไหม ก็จะกลายเป็น2แล้วยีลบตัวนี้ก็หมดก็เลยเหลือแค่4บวก 2x ส่วน3ลบ2ตัวนี้ ทำไงต่อ อยากกำจัด3ตัวนี้หารอยู่ก็ทำไมฮะ คูณ3ครูคูณเลยนะ2 3 6มากกว่าเท่ากับ4บวก 2x มากกว่าเท่ากับอะไรฮะตัวนี้ ลบ6กำจัด4ต่อทำไง ลบ4ใช่ไหม ลบ4 6ลบ4ก็เลยเหลือ2นะ ก็เลย ลบ6ลบ4ก็กลายเป็นอะไร ลบ4ถูกไหมเขียนไว้ก็ได้ลบ4ลบ4จากนั้นทำไง หาร2ก็เลยเหลือ1มากกว่าเท่ากับ x มากกว่าเท่ากับลบ5แต่ครูบอก ว่าไง คือถ้าชี้ไปฝั่งนี้มันจะอ่านไม่ออกใช่ไหมมันจะไม่น้อยไปมากให้หนูสลับ ชี้มาทางลบ5ฝั่งนี้ นะมากกว่าเท่ากับ1เหมือนพลิกกันนักเรียนพลิกนึกออกไหม นี่จับพลิกนึกออกไหม ฉะนั้นนักเรียนจะได้ x อยู่ระหว่างลบ5ถึง1ตัวนี้ ปิดนะปิดหมดเลยนะลบ5เอา1ก็เอานะลูกโอเคไหม นี่ข้อ2นะ ลองดูข้อที่3ซิตัวนี้ เห็นไหมว่า x เนี่ยเพ่นพ่านอยู่ฝั่งซ้าย ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราทำไงดี ลบ x ใช่ไหม ลบ x ออกงั้นครูลบ x ก็เป็น
น้องมาอยู่ป่ะ เอาวันนี้มา
พี่เด้งสวัสดีครับ
ผมถามว่าพิซซ่าที่ส่งมา
x ลบ1ลบ x น้อยกว่าเท่ากับ 2x บวก1ลบ x น้อยกว่าเท่ากับน้อยกว่า5ลบ x ถูกไหม5ลบ x
ให้อันเลย แล้วพี่ยังไม่ได้
พอหนูลบ หนูติด x ตัวนี้มันบวกอยู่ใช่ไหมหนูลบออก พอลบออกอีนี่หมดจริงแต่มันมาโผล่ฝั่งนี้หนูเห็นไหม ตรงกลางเนี่ยมันเหลืออยู่แล้วแหละไม่เป็นไรแต่ว่ามันไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งเอาแล้วทำไงอ่ะ หนูก็บวก x ต่อพอบวก x อีนี่หมดอีนี่ก็มาโผล่อีกนะ เพราะฉะนั้นแบบเนี้ยทำไม่ได้ บางอันเนี่ยไม่ได้ไม่ work เอ้าครูแล้วทำไมข้างบนน่ะครูทำได้ล่ะเมื่อกี้
รู้ว่า ไอ้ที่พี่มี
ทีข้อนี้ครูทำได้เพราะว่าอะไร ทีข้อนี้ครูทำได้เพราะอะไร เพราะว่าสองฝั่งเนี่ยมันเท่ากัน พอเราลบทีเดียวเนี่ยมันก็ออกหมดทั้งสองข้างหนูเข้าใจไหม แต่ ถ้ามันไม่เท่ากันหนูลบตลอดมันก็จะเหลืออยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งซึ่งก็จะทำไม่ได้นะเอาครูแล้วหนูจะทำยังไง สิ่งที่หนูจะต้องทำก็คือหนูต้องแยกออกมาทำทีละท่อนก็คือท่อนนี้ก่อน ท่อนนี้
เราก็
ท่อนที่1ก็คืออะไรฮะ x ลบ1น้อยกว่าเท่ากับ1แล้วก็อีกท่อนหนึ่งคือตัวนี้
ของปีปัจจุบันเพราะว่าเราเพิ่งเอามาใส่
ก็คือ 2x บวก1น้อยกว่า5มี2ท่อนอย่างนี้
ปัจจุบันอยู่ที่
นะ2ท่อนอยู่ตรงนี้
ที่เขา
ทีนี้ทำไงต่อ
ที่พี่มี เพราะว่าโรตีส่งมาแล้ว
นี่ ต้องบอกและนะและนะ แล้วก็เอา2อันเนี่ย ดูนะ หนู ทำ2ท่อนอย่างนี้ก่อนแยกเป็น2ท่อน ท่อนแรก กับท่อนหลัง นะ พอท่อนแรกตัวนี้ลูกหนูก็แก้อสมการไป ท่อนหลังนี่เราก็แก้อสมการไปเลยละแล้วหนูเอาคำตอบ2คำตอบเนี่ยมา intersect กันเพราะฉะนั้นครูจะเชื่อมตรงนี้ด้วยและ เข้าใจไหม เอามา intersect กัน นะ งั้นหนูจะได้อันนี้แก้ยังไงดี
เดี๋ยวเราก็ของ59นะ ของพี่ไม่โพส59
2x ย้ายไปลบนะอ่ะ x ลบ 2x น้อยกว่าเท่ากับฝั่งนี้มี1อยู่ของเดิม ลบ1ตัวนี้ย้ายไปทำไม บวก1
ไม่มี
ไม่ใช่อันที่ส อ่านแล้วไม่เขียน
x บวก x ลบ 2x ก็ได้ลบ x น้อยกว่าเท่ากับ
ที่เลือกคุณครูไปลึกเลยพี่เดช
อะไรลูก
ใช่
ไม่ใช่
2
ห้าหรือเปล่า
เราอยากรู้ลบ x หรืออยากรู้ x อยากรู้ x ใช่ไหมก็ต้องคูณลบพอคูณลบเป็นไงนะลูก
ถ้าเป็นแบบฝึกมันก็จะเป็นเล่มโผ
กลับเครื่องหมายนะ ลบ2พอคูณลบต้องกลับเครื่องหมายนะ
แต่ว่าที่ไมค์ส่งมาเนี่ยมันรวมเลยนะ
ดูตัวนี้ ทำไงดี
ทั้งการอ่านทั้งคณิตทั้งวิทย์
อ๋อเป็นโฟลเดอร์ใช่ไหมคะ
ย้ายไปบวก
เป็นไฟล์ เนี้ยมันมีทั้ง
ไม่ใช่บวกอยู่ย้ายไปลบนะ
การอ่านทั้งคณิตวิทย์เลย
ย้ายไปลบมีปัญหาไหมลูก
เป็นชุดเดียวกัน
ไม่มีปัญหา
ไฟล์ไหนคะตอนเนี้ย
เป็นไฟล์เดียวกัน
นะ
หนูบอกเลยว่าพี่เดชหัวหนูตอนเนี้ยคือแบบมันว่างๆคืออะไรถามมาคืออะไรวะอะไรวะ
4 แล้วไงต่อ
ต้องไล่ไปทีละอย่างหนูอะตอนเนี้ย
ย้ายไปลบไม่มีปัญหาหนูไม่ต้องกลับเครื่องหมายนะ1ตัวนี้ บวกอยู่ย้ายไปลบ
สมองก็พี่
ใช่ไหม
ไม่มี
ได้4จากนั้นทำไงต่อ
เดี๋ยวต้องไปเช็คอีกรอบ
ย้าย2ไปหาร2ไม่ติดลบนะย้ายไปหารปกติไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยน้อยกว่า2ตัวนี้
ไปนะ
เพราะฉะนั้นหนูต้องเอา2อันมา intersect กัน
เดี๋ยวค่อยถาม
ลบ2มากกว่าเท่ากับลบ2และ x น้อยกว่า2 2อยู่ฝั่งนี้นะคะ ไม่เอา2นะ intersect กันตรงไหน ตรงนี้ เห็นไหม
แต่หนูเห็นที่พี่เนตส่งในรูปอะที่พี่เนตส่งให้น้องอ่านอะคือ
เพราะฉะนั้นคำตอบหนูจะอยู่ในไหนคะลูก ปิดลบ
ตัวไหนคะเธอ
2 ถึงเปิด2ตัวนี้
มัน
โอเคไหม
จะอยู่ในเล่มห้าค่ะในแนวทางการตอบคำถามที่หนูไม่อ่านส่วนฝรั่งใช่ไหม
ใช่ไหม
หนูเห็นอยู่ในเล่มห้าแนวการตอบ
นะ ทีนี้มาดูข้อที่4
มันจะมีเฉลยอยู่ในเล่มห้า
ข้อที่ 4พี่มินจะเอา
เธอส่งโฟลเดอร์ให้ไหม
อันนี้มีแล้ว
<coughs> พี่มินจะเอาหลักสูตรใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ เธอทำของเธอก่อนก็ได้พี่อยากได้คำอธิบายรายวิชาของ เสริมเข้มหนึ่งกับเสริมเข้มสาม
เสริมเข้ม1
เสริมเข้มหนึ่งสองสามสี่ มันเป็นวิชาเสริมเข้มนั่นแหละพี่อยากได้สี่ตัวนี้
มี
หรือเธอส่งมาทั้งหมดก็ได้เดี๋ยวพี่หาเอง
แป๊บหนึ่งนะ
Yes
เดี๋ยวดูสอนข้อนี้ก่อน
เอาเลย
ทีนี้นักเรียน ดูตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครูก็เล็งแล้วฝั่งนี้มีบวก x ฝั่งนี้มีบวก x เป็นหนูหนูทำไง เป็นหนูหนูทำไง ก็ทำไมลูก ลบทีเดียวไหมหรือแบ่งทำดี ลบทีเดียวเลยครูก็ลบทีเดียวนะก็คือลบใคร ลบ x ก็เป็นของเดิมคือ x ลบ2ลบ x ตัวนี้ ใช่ไหม ใช่ไหม อ่ะ ทีนี้ครูบอกว่า เดี๋ยว อ่ะ x ลบ2ลบลบ x คูณลบ x ทั้งตลอดนะ1ลบ 2x แล้วก็ลบ x ฝั่งนี้ก็เป็น x บวก4แล้วก็อะไรคะลบ x x ลบ x ตรงนี้ก็หมดเหลืออะไรลูก เหลือลบ2ฝั่งนี้ น้อยกว่า1ลบ 3x ใช่ไหม เพราะว่าลบ2ลบ x ก็ได้ลบ 3x แล้วก็ตัวนี้ก็หมดเหลือ4ทำไงต่อ นี่อยากให้เหลือ x เดียวก็บวกนี่บวก1อยู่หนูก็ลบ1ลบไป1ก็เป็นลบ3ลบ 3x แล้วก็เหลือ3เพราะเราลบ1จากนั้นหนูหารด้วยลบอะไรฮะลบ3หารด้วยลบต้องทำไม เปลี่ยนเครื่องหมาย ใช่ไหมลบ3หารลบ3ลบ 3x หารลบ3 3หารลบ3ได้เท่าไหร่1 x ลบ1อย่างนี้อ่านไม่ออกนะต้องกลับมาเป็นลบ1ชี้มาทางลบ1นะ x แล้วก็1อ๋อ x อยู่ระหว่างใครอยู่ในไหนลูกลบ1ถึง1เปิดทั้งคู่นะ ใช่ไหมไม่มีเท่ากับหรอกโอเคไหมลูกตัวนี้ ประมาณนี้อันนี้คือกำลัง1นะแค่นี้เลย นะโอเคไหม โอเคเดี๋ยวมาต่อกันที่กำลัง2นะนี่กำลัง1กำลัง2เป็นต้นไปนะฮะ